เอาละครับทุกคนในวาโลหากทุกคนกำลังอยู่แรงค์ Gold ใช่ครับ ผมก็อยู่แรงค์ Gold We can win we can win Touch me
Last player standing.
และใช่ครับต่อให้คุณยิงคมแค่ไหนหรือยิงดีแค่ไหน ภาพในแรงค์ Gold ก็จะเป็นภาพนี้
This guy is crack, guy is crack.
อุ้ยแหลกแหลกแหลกคอมกากคอมกาก
Enemy remaining.
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใช่ฮะ มันแพ้ ผมจึงเริ่มมีข้อสงสัยกับตัวเองว่าทำไมถึงแพ้และทำไมถึงยังวนอยู่ในแรงค์ Gold <laughs> ผมจึงมีทฤษฎีที่หนึ่งคือ คอมกาก เพราะใช่ฮะ ถ้าเทียบจริงๆแล้ว คอมผม ไอ ห้า สามห้าห้าศูนย์ ซึ่งแม่งเป็น gen ที่โคตรเก่าแก่แบบว่าบรรลัยบัดซบอะแต่ผมก็เล่นได้อยู่นะ กับการที่เอ่อผมมีแรมแปด แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบสอง แต่ก็ถือว่าแรงอยู่ กับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สองกิก ใช่ฮะ ผมคิดว่ามันก็พอเล่นได้ เพราะผมเล่นเอ่อ Valorant ใน Hard Disk ผมจึงคิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ปัญหา ถึงแม้ว่า frame rate มันจะไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดข้อนี้ออกไป ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หรือมันเกี่ยววะ ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเข้าสู่ทฤษฎีที่สอง นั่นคือเพื่อนร่วมทีม คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนร่วมทีมผมก็ไม่ได้แย่นะ ผมคิดว่าเขาก็เฟี้ยวทุกคน ถ้าดูจากเอ่อถ้าดูจากในภาพนะ ก็เอ่อฮาร์เบอร์ก็ wall ดีนะ ผมคิดว่า บีก็ skill ดีนะ เลก็โดดโคตรสวย ส่วนผมก็อิมไปมั่วๆแล้วมันก็ตายอ่ะ คือแบบก็ก็เวอร์แค่เวอร์เฉยโดยผมคิดว่าถ้าจะเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ อาจจะแบบหนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในล้านเนี่ย ผมเลยคิดว่าเพื่อนร่วมทีมไม่น่าจะเป็นปัญหา ถ้าแบบว่าเรากดสองกดสามคนนะนะ แต่ว่าถ้ากดคนเดียวก็อันนั้นก็ซวยหน่อยเพราะคุณจะเจอแบบว่า troll เกมพวกแบบว่าบูทบูทบูทอะพวกที่หน้ามึนวิ่งไปตายใน site อะไรอย่างงี้ จึงทำให้ผมคิดว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมจะมีส่วนก็คือคุณกดคนเดียวเว้ย เพราะฉะนั้นสำหรับผมไม่น่าจะมีปัญหา เพราะผมกดคนเดียวบ้างกดสามคนบ้าง จึงนำไปสู่ทฤษฎีที่สามเลยทุกคน ออฟตัสไงไอ้ที่นี่เขาไม่ได้จ่ายมึงกระดอดจึงนำมาสู่ทฤษฎีที่สามก็คือ ตัวมึงเองอะ เด็กดูเยอะพูดเพราะๆดี นั่นก็คือตัวของคุณเองนะฮะ เพราะบางทีแบบวันนั้นแม่ง bad day ไง แบบยิงไม่โดนทั้งวันอะแล้วคุณไปเล่น rank เนี่ย rank มันแบบสาบส่งแบบ คุณก็รู้ว่า rank Gold แม่งปีศาจแม่งเยอะเว้ย ปีศาจอะผีร้ายอะคุณเคยเห็นผีร้ายวาโลป่ะ นี่แม่งแบบคูณสิบอะ แล้วใช่มันยิ่งในวันที่คุณฝีมือตกแล้วฝีมือคุณไม่ขนาดเหมือนเดิมนะ โอ้โห วันนั้นจะเป็นนรกเลยเว้ย แม่งเหมือนคุณตกนรกทั้งเป็นอะโดนย่ำยีเหยียดหยาบหยับเหยียดอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคน เรามีอีกทฤษฎีหนึ่งที่อ้างให้คุณได้ นั่นก็คือ ฝั่งตรงข้ามเก่งเสมอไงทุกคน คุณเคยสังเกตไหมเวลาที่คุณจะยิงใครสักตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมมันตายยากจังวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะไอ้สัตว์ เลือดแม่งก็เท่ากันอะไอ้สัตว์ เลือดแม่งมีร้อยห้าสิบกูก็มีร้อยห้าสิบแต่ว่ามันยิงวันเด้าแรกกัน ไอ้เหี้ย กูยิงหัวมันร้อยยี่สิบเก้าแม่งโดนไม้ แม่งยิงโดนหัวกูเต็มเต็มไอ้เหี้ยมันแบบแฟร์ตรงไหน เจ็ตพุ่งเข้ามาไอ้เหี้ยแม่งติด trap แต่ว่าแม่งก็ trap ใส่หัวกูเม็ดเดียวไอ้เหี้ยทีมฝั่งกูเน้นเปิด YouTube เน้นเปิด Spotify นั่งนั่งฟังแล้วก็เล่นเกม ทีมฝั่งตรงข้ามแม่งเหมือนแม่งคิด setup มาแล้วทีมห้าไอ้เหี้ยแต่ว่ากูกดหนึ่งเย็ดแม่ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องฝึกยิงกันให้ดีขึ้นนะทุกคน ฝึกเรื่องการ aim ฝึกเรื่องการคุยทีม หรือการกดคนเดียว การฝึกภาษาอังกฤษ การ ยิงให้ดีขึ้น หลาย ๆ ปัจจัยมันก็ทำให้เรายิงได้ดีขึ้นนะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไป สู้ๆกับ rank Gold นะฮะ ส่วนผมก็จะสู้ต่อไปถึงแม้ว่ามันจะแพ้ก็เถอะ <laughs> ซึ่งบางทีมันอาจจะมีเล่นแพ้บ้างชนะบ้าง ซึ่งผมก็ โคตรซีเรียสอะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ยังไงก็สู้ๆกับชีวิตข้างหน้าทุกคนขอ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ขอโทษนะที่คลิปมันสั้นมากเพราะว่าผมรีบพูดมากๆเลย <sighs> กูได้ทุกคนฝันดี อย่าลืมปิดไฟแล้วทานข้าวนอนด้วย งงว่ะ <laughs>